ใจฟุ้ง เพราะเราให้ค่ากับเรื่องไม่จำเป็น ถ้าเราลองนั่งเงียบๆแล้วฟังเสียงในใจตัวเองให้ดี เราจะพบว่าความวุ่นวายจำนวนมากไม่ได้เกิดจากปัญหาใหญ่ แต่เกิดจากเรื่องเล็กๆ ที่เราเผลอให้ความสำคัญมากเกินไป ข้อความสั้นๆ คำพูดแวบเดียว สายตาหนึ่งคู่ ความคิดหนึ่งเสี้ยววินาที สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่หยิบขึ้นมา มันก็ผ่านไป เหมือนลมที่พัดผ่าน แต่เรากลับหยิบมันขึ้นมา มาคิด มาขยาย มาเชื่อมโยง แล้วเอามันไปผูกกับคุณค่าของตัวเอง ใจจึงฟุ้ง ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นใหญ่ แต่เพราะเรา ให้มันใหญ่ หลายครั้ง เราไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องสำคัญ แต่ทุกข์เพราะเรากลัวว่าจะไม่สำคัญในสายตาคนอื่น เรากลัวคำพูด กลัวการมอง กลัวการไม่ตอบ กลัวการไม่เลือก แล้วใจเราก็เอาเรื่องเหล่านี้ มานั่งคิดแทน ทั้งวันทั้งคืน ทั้งที่ความจริง หลายเรื่องไม่ได้ต้องการการคิด แค่ต้องการการปล่อยผ่าน ธรรมะข้อนี้กำลังชวนให้เราหยุดถามว่า สิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่จำเป็นต่อชีวิตฉันจริงไหม หรือมันแค่กำลังแย่งพลังใจ ไปจากสิ่งที่สำคัญกว่า พลังใจของเรามีจำกัด ถ้าเราเอาไปใช้กับทุกเรื่อง เราจะไม่เหลือแรงสำหรับเรื่องที่ควรใส่ใจจริงๆ หลายคนหมดแรง ไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะใจ ต้องแบก เรื่องที่ไม่จำเป็นตลอดเวลา ถ้าเรากล้าปล่อย เรื่องที่ไม่จำเป็น ใจจะเบาลงทันที โดยไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตอะไรเลย ไม่ต้องหนีใคร ไม่ต้องตัดใครออก แค่ไม่เอาใจ ไปให้ค่ากับทุกเสียง เสียงบางเสียง ไม่จำเป็นต้องฟัง ความคิดบางความคิด ไม่จำเป็นต้องตอบ เมื่อเราเริ่มเลือกว่าอะไร ควรค่าแก่ใจ ใจ จะไม่ฟุ้งง่ายเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะโลกเงียบ แต่เพราะเราไม่เปิดทุกช่องให้โลกเข้ามา ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่า ใจวุ่น ใจล้า ใจเหนื่อย ลองถามตัวเองเบาๆ ว่าเรื่องที่ ฉันกำลังคิดอยู่จำเป็นกับชีวิตฉันจริงๆไหม ถ้าคำตอบคือไม่ กล้าวางมันลง แม้เพียงชั่วคราว แค่ชั่วคราวนี้เอง อาจทำให้ใจ ได้หายใจอีกครั้ง ผมจะค่อยๆพูดต่อในหัวข้อนี้อย่างช้าๆ เพื่อให้ใจคุณได้เรียนรู้ว่าความสงบไม่ได้มาจากการคิดให้เก่งขึ้น แต่มาจากการคิดให้น้อยลง ในเรื่องที่ไม่จำเป็น เมื่อเราเริ่มสังเกตใจตัวเองให้ลึกขึ้น เราจะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้ใจฟุ้งจริงๆ ไม่ใช่จำนวนเรื่อง แต่คือน้ำหนักที่เราให้กับแต่ละเรื่อง เรื่องเดียวกัน ถ้าเราไม่ให้ค่า มันก็แค่ผ่าน แต่ถ้าเราให้ค่ามาก มันจะตามเราไปทั้งวัน ทั้งคืน ไม่ยอมว่าง หลายความคิดไม่ได้มีพลังในตัวมันเอง แต่ได้พลังจากการที่เราเชื่อมั่น เชื่อว่าคำพูดนั้นสำคัญ เชื่อว่าสายตานั้น มีความหมาย เชื่อว่าการไม่ตอบคือการไม่เห็นค่าเรา แล้วใจเราก็ทำงานหนักเพื่อปกป้องคุณค่าของตัวเอง ทั้งที่ไม่มีใครกำลังโจมตีเราอยู่จริงๆ ความฟุ้งของใจ จึงมักเกิดจากการตีความไม่ใช่จากความจริงตรงหน้า ถ้าเรากล้าหยุดแล้วมองความคิดเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา เราจะพบว่าหลายเรื่องไม่ต้องการคำตอบ ไม่ต้องการการพิสูจน์ ไม่ต้องการการปกป้อง มันแค่เกิดแล้วก็ดับ เหมือนความคิดอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน ที่เราไม่เคยจำได้เลย ธรรมะข้อนี้ ไม่ได้สอนให้เราไม่สนใจอะไรเลย แต่สอนให้เรารู้จักเลือกว่าพลังใจควรใช้กับอะไร และควรถนอมไว้กับอะไร พลังใจที่ถูกใช้ถูกที่จะทำให้ชีวิตนิ่ง ชัด และเบา แต่พลังใจที่ถูกใช้กับทุกเรื่องจะทำให้ชีวิตฟุ้ง ล้า และหมดแรง โดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูว่า วันที่ใจคุณฟุ้งมากๆ คุณให้ค่ากับอะไรบ้าง ให้ค่ากับความคิดของคนอื่น ให้ค่ากับสิ่งที่ยังไม่เกิด ให้ค่ากับเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่พออิด แต่ถ้าให้มากเกินไป มันจะกินพื้นที่ใจจนไม่มีที่เหลือ ให้ความสงบเมื่อเราเริ่มคืนค่าให้กับสิ่งที่ควรค่า เช่น ลมหายใจ ร่างกาย หน้าที่ตรงหน้า คนที่อยู่กับเราจริงๆ ใจจะค่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องบังคับ ความฟุ้งจะไม่หายทันที แต่มันจะไม่ครองใจ เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ และเริ่มรู้สึกว่าบางความคิด ไม่จำเป็นต้องตามต่อ นั่นคือสัญญาณว่าใจคุณกำลังเรียนรู้ ศิลปะของการไม่ให้ค่ากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ผมจะยังพูดต่อ ในหัวข้อนี้อย่างไม่เร่ง เพื่อให้ใจคุณค่อยๆแยกออกว่า อะไรควรเก็บและอะไรควรวาง เพื่อให้ชีวิตเบาลง อย่างที่มันควรจะเป็น เมื่อเราเริ่มแยกออกได้ว่า อะไรควรเก็บ อะไรควรวาง ใจจะเริ่มมีระเบียบขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่ใช่ระเบียบแบบเคร่ง ไม่ใช่การบังคับไม่ให้คิด แต่เป็นระเบียบที่เกิดจากความเข้าใจว่า ใจเราไม่จำเป็นต้องเปิดรับทุกอย่าง หลายคนเข้าใจว่าการไม่ให้ค่ากับบางเรื่อง คือการเมิน คือการไม่แคร์คือการเย็นชา แต่ความจริงคือ มันคือการเคารพพลังใจของตัวเอง เพราะถ้าเราให้ค่ากับทุกเรื่อง เราจะไม่มีแรง ให้กับเรื่องที่สำคัญจริงๆ ใจที่ฟุ้ง มักเป็นใจที่เหนื่อย ไม่ใช่ใจที่อ่อนแอ มันเหนื่อย เพราะต้องคิดแทนทุกคน ต้องรับทุกอารมณ์ ต้องแบกทุกความคาดหวัง ทั้งที่หลายอย่างไม่เคยขอให้เรารับมันมาเลย ถ้าเรากล้าถามตัวเองบ่อยๆว่า เรื่องนี้อีก1 เดือนข้างหน้า ยังสำคัญอยู่ไหม อีก1 ปีข้างหน้า ยังมีผลกับชีวิตไหม คำถามนี้จะช่วยคัดกรองความคิด ได้มากกว่าที่คิด หลายเรื่อง แค่ไม่คิดต่อ มันก็จบแล้ว แต่เรา กลับเลือกเอามันมาขยาย จนมันใหญ่ ทั้งที่ชีวิตจริง ไม่ได้ต้องการมันเลย ธรรมะข้อนี้กำลังสอนให้เราไม่ต้องเอาใจไปพิสูจน์คุณค่ากับทุกสถานการณ์ คุณค่าของเราไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะมีคนสนใจ และไม่ได้ลดลง เพราะมีใครมองข้าม เมื่อเราไม่ผูกคุณค่าไว้กับสายตาคนอื่น ใจจะไม่ต้องทำงานหนักเพื่อปกป้องตัวเองตลอดเวลา และเมื่อใจไม่ต้องปกป้อง มันจะเริ่มพักอย่างแท้จริง ความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีเรื่อง แต่เกิดจากการไม่ให้เรื่องเล็กเข้ามาใหญ่ในใจ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าใจเริ่มโล่งขึ้น เริ่มไม่อยากคิดต่อบางเรื่อง นั่นไม่ใช่การหนี แต่มันคือสัญญาณว่าใจคุณกำลังฉลาดขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ผมจะยังพูดต่อในหัวข้อนี้อย่างช้าๆ เพื่อให้ใจคุณค่อยๆเรียนรู้ว่าการเลือกไม่ให้ค่ากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้พื้นที่ชีวิตกลับคืนมา เมื่อใจเริ่มได้พื้นที่คืนมา เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่นและปลอดภัย ความเงียบแบบนี้ไม่ได้เกิดจากการหนีโลก แต่เกิดจากการไม่เอาโลกทุกชิ้นเข้ามาไว้ในใจ เราเริ่มฟังเสียงภายในชัดกว่าเสียงรอบตัว เริ่มรู้ว่าตอนนี้ใจต้องการอะไร และอะไรที่ใจไม่จำเป็นต้องรับอีกแล้ว หลายคนคิดว่าถ้าไม่คิดเยอะจะกลายเป็นคนไม่รอบคอบ แต่ความจริงคือการคิดน้อยลงในเรื่องที่ไม่จำเป็นทำให้เราคิดชัดขึ้นในเรื่องที่สำคัญ ใจที่ไม่ฟุ้งไม่ได้ทำให้เราพลาด แต่ทำให้เราไม่หลงทาง เมื่อเราไม่ให้ค่ากับทุกเสียง เสียงที่สำคัญจริงๆ จะดังขึ้นเอง โดยไม่ต้องพยายาม เสียงนั้นคือเสียงของสติ เสียงของความรู้สึกที่แท้จริง และเสียงของปัญญาที่เคยถูกกลบด้วยความคิดฟุ้งซ่าน หลายการตัดสินใจที่ดีไม่ได้เกิดจากการคิดนาน แต่เกิดจากใจที่นิ่งพอจะเห็นสิ่งที่ควรเห็น และความนิ่งนี้ไม่ได้มาจากการฝึกหนัก แต่มาจากการไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ถ้าตอนนี้คุณกำลังเริ่มรู้สึกว่าใจคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งกับบางเรื่องเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ความเฉยช้า แต่มันคือวุฒิภาวะของใจที่เริ่มรู้ว่าพลังชีวิตมีจำกัด และควรใช้มันอย่างรู้คุณค่า การไม่ให้ค่ากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่สำคัญได้เข้ามาอย่างเต็มที่ และเมื่อพื้นที่นั้นเกิดขึ้น ความสงบจะไม่ต้องถูกหา เพราะมันจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ในใจที่ไม่ฟุ้งอย่างเป็นธรรมชาติ ผมจะยังอยู่พูดต่อไปในหัวข้อนี้อย่างไม่เร่ง เพื่อให้ใจคุณได้คุ้นเคยกับความจริงว่าชีวิตไม่ต้องวุ่นเพื่อจะมีคุณค่า และใจไม่ต้องฟุ้งเพื่อจะมีตัวตน เมื่อใจ ค่อยๆคุ้นกับความเงียบที่ไม่ต้องมีอะไรมาเติม เราจะเริ่มเข้าใจว่าความวุ่นวายจำนวนมากในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่เราเคย เลือกแบกโดยไม่รู้ตัว เราเคยคิดว่าถ้าไม่สนใจ จะดูไม่ใส่ใจ ถ้าไม่คิดจะดูไม่รอบคอบ ถ้าไม่ตอบสนอง จะดูไม่ดีพอ แล้วใจเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองผ่านการคิด การกังวล การบ่นซ้ำกับเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ว่าคุณค่าของเราไม่จำเป็นต้องผ่านการพิสูจน์ ความคิด จำนวนมากจะค่อยๆหลุดออกไปเอง เราเริ่มเห็นว่าบางเรื่องไม่ต้องตอบ บางเรื่องไม่ต้องอธิบาย บางเรื่องไม่ต้องชนะ และบางเรื่องไม่ต้องเอาใจไปอยู่ด้วย การวางแบบนี้ ไม่ได้ทำให้ชีวิตแคบลง แต่ทำให้ชีวิตชัดขึ้น เพราะเมื่อใจไม่ฟุ้ง เราจะเริ่มเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำจริงๆ อะไรคือสิ่งที่ควรพูดจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยผ่าน หลายคนค้นหาความสงบด้วยการเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนคน เปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่ธรรมะข้อนี้กำลังบอกว่าความสงบเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งที่เราให้ค่า ถ้าเราให้ค่ากับความสงบมากกว่าความถูก มากกว่าความชนะ มากกว่าการเป็นที่ยอมรับ ใจจะเริ่มเลือกเองว่าเรื่องไหนควรอยู่ เรื่องไหนควรไป และการเลือกนี้ไม่ได้ต้องใช้แรง แต่ใช้สติ สติที่รู้ว่าตอนนี้ใจเริ่มหนัก แปลว่ากำลังให้ค่าเกินไป ตอนนี้ใจเริ่มฟุ้ง แปลว่า กำลังรับมากเกินไป เมื่อรู้ทัน เราจะค่อยๆปรับ โดยไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องตัดสิน ถ้าวันไหน คุณเผลอกลับไปคิดมาก เผลอให้ค่ากับเรื่องเดิมๆ อย่าเพิ่งท้อ เพราะการเรียนรู้ของใจ ไม่ใช่เส้นตรง แค่คุณรู้ตัวเร็วขึ้น วางได้เร็วขึ้น และกลับมาอยู่กับตัวเองได้ง่ายขึ้น นั่นก็เพียงพอแล้ว ผมจะยังคงพูดต่อไป ในหัวข้อนี้อย่างช้าๆ เพื่อให้ใจคนค่อยๆเชื่อมั่นว่าการไม่ให้ค่ากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้ชีวิตกลับคืนมาทีละนิดอย่างอ่อนโยน ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง อยากให้คุณค่อยๆ หยุดความคิดทั้งหมดลงสักครู่ ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น แค่รับรู้ว่า ตอนนี้ใจคุณไม่จำเป็นต้องรับทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องให้ค่ากับทุกความคิดที่ผ่านเข้ามา ธรรมะข้อนี้ไม่ได้สอนให้คุณเมินโลก แต่สอนให้คุณเลือกดูแลใจตัวเองให้ดีขึ้น เพราะพลังใจของเรามีจำกัด ถ้าเราเอาไปใช้กับทุกเรื่อง เราจะไม่เหลือแรงให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในชีวิต จำไว้นะ ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องเก็บ ไม่ใช่ทุกสายตาที่ต้องใส่ใจ และไม่ใช่ทุกความคิดที่ต้องตามต่อ บางเรื่องปล่อยผ่านได้ ใจจะเบาขึ้นทันที โดยที่ชีวิตยังเดินต่อได้เหมือนเดิม ถ้าหลังจากคลิปนี้จบลง คุณเริ่มเลือกไม่คิดต่อกับบางเรื่อง เริ่มไม่ให้ค่ากับบางความคิด นั่นไม่ใช่การหนี แต่มันคือสัญญาณว่าใจคุณกำลังดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ขอให้คุณใช้ชีวิตต่อไป ด้วยใจที่ไม่ต้องรับทุกอย่าง ไม่ต้องแบกทุกเรื่อง และไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็นตลอดเวลา เพราะชีวิตที่สงบไม่ได้เกิดจากการคิดให้เก่งขึ้น แต่เกิดจากการคิดให้น้อยลงในเรื่องที่ไม่จำเป็น และทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ให้ค่ากับเรื่องที่ไม่ควรค่า คุณกำลังคืนพื้นที่ให้ความสงบได้กลับมาอยู่ในใจอย่างเป็นธรรมชาติ